แม่หมูคอนเฟิร์มเผยโฉมหน้ากามเทพตัวจริงของนายใบเฟิร์นที่ไม่ใช่หนุ่มกรรชัย สืบเนื่องจากประเด็นที่นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกถูกจับตามองเรื่องราวความสัมพันธ์ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานายณภัทรก็ได้ออกมาประกาศบอกสื่อว่าตามจีบใบเฟิร์นทำเอาคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาเป็นอย่างมาก และล่าสุดคุณแอลสไตลิสต์ชื่อดังก็ได้โพสต์ภาพคู่กับนายณภัทรลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นบอกว่าน้องเขาเขินแหละฉันมาแล้วนะตามสัญญาไม่ได้ใช้สมองเลยใช้ความรู้สึกล้วนๆฟังแล้วมันเขินเขินมากหยุดยิ้มไม่ได้เลยยังไงดีอะเราแฮชแท็กนายใบเฟิร์นสงสัยจะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วของจริงงานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาฟินกันหนักมากและหลายคนเข้าใจว่ากามเทพของทั้งคู่คือพี่หนุ่มกรรชัยแต่ความจริงเปิดเผยแล้วซึ่งแม่หมูคอมเมนต์บอกว่าไอเต้าคิวปิดและยืนยันว่าแอลเป็นคิวปิด